ครับตอนนี้เราอยู่ ฟาร์มกบนะครับ ฟาร์มกบ ห้วยอะล่องนะครับ บ้านโนนสว่าง กุดประทาย นะครับฟาร์มกบมีกบหลุดออกมาครับตัวนึง หลุดออกมาจังได้เพิ่น นะครับ น้ำไหลเนี่ยครับเมื่อคืนฝนตก เป็นมีบ่อพัก บ่ออนุบาลครับนี่ครับ อุ้ย ครับ ลูกออดครับถังลูกออดหน่อย นี่ตัวนิดเดียว ลูกกบ ตัวนี้ใส่แม่พันธุ์ครับแต่ตอนนี้หาบ่เห็น เดี๋ยวเรามาเบิ่งครับ ได้ยินว่าเกิด ไอ้นี่ครับ ขั้นขาดครับ บ่อเลี้ยงปลาดุก ปลาทับทิมครับกับบักหอย <laughs> ขั้นขาดครับเมื่อคืนฝนตก คือจังตกบ่แห้งปานใดครับแต่ว่าขาดไปเลย นะครับ ประมาณช่องประมาณ เมตรกว่าๆครับประมาณเมตร ออกไปฮอดไปเลย นี่ครับ ในสระนี่ก็ ปล่อยปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ ประมาณ 1,800 โตนะครับ เมื่อที่แรก 1,800 โตก็มีปลาทับทิมนำ นะครับมีหอย มีกบนำ แต่ว่ากบบ่เห็นแล้วครับ หลังจาก ที่เริ่มใหญ่นี่บ่เห็นแล้วนะครับ ครับมีหอยนำ อยู่ตรงนี้ครับ จักสิแก้ปัญหาจั่งใดครับ อาจสิ ปล่อยน้ำออกเบิดแล้วก็จับปลาครับ ปลาดุกก็กำลังสิพอกิน แต่ว่าก็บ่ทันได้ใหญ่แรงนะครับ เห็นว่ารอบๆนี้ รอบก็ปลูกกล้วยปลูกอ้อยนะครับ ปลูกไปทั่ว กล้วยอ้อย นะครับ สระนี่ก็ประมาณ 2-3 เดือนครับ แต่ว่าขาดไปแล้ว ครับมันตายแล้วบ่ โอ้ย หอยจูบกับปอยนะครับ ที่เห็นยังอยู่นี่อยู่ ยังมีอยู่นะครับ นี่ หอยจูบ ยังมีให้เห็นอยู่ เชอรี่กับปอยครับนี่ไข่นะครับไข่หอยเชอรี่ อ๋อเริ่มเห็นกบแล้วครับ กบตัวแรก ตัวจอยแน่ครับ ยี่นี่บ่อ้วนคือหมู่ปานใด นี่ โอ้ย หอยตายครับ ถ้าฮ้อนแบบนี้ นี่ครับ พอขาดแล้วก็ น้ำสิไหลลงนี่ ให้หน้านี่นะครับ ฟังเสียงผุนครับมันไปโตนอยู่ผุน ไอ้ผุนสิแห้งแน่ ข้างทางจะปลูกเป็น ถั่วนะครับ หัวสิงไค ก็มี นาสิแตงกวานะครับ นี่ครับ ใส่โซลาร์เซลล์ครับน้ำไหลบ่หยุด ยามมีแดด ครับ นี่แหละครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งตอน จับปลาครับอีกเทื่อนึง ตอนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ดีครับ ต่อจากเทื่อที่แล้วนะครับตอนนี้กำลังสิหาทางจับปลาจับปลาดุกครับ
โอ้หอยเนาะ
ครับ สิย้ายปลานะครับ
คอยเอาขึ้นเบิดอยู่บ่
เอาจักผืนแห
ก่อนเปิดใจ
เอาสองอยู่บ่ แหเอาสอง
แม่มันเสียเดี๋ยว
เอาแหทีนะครับ
แม่
เนื่องจากขั้นตรงหันขาดนะครับ
หัวอาหารมา ลงก่อน เอารอรีบมันนะ
เดี๋ยวฟัง ย้อนรถบ่
โอ้
โอ้โหเชื่อเดียว
ยัง
เอาที่ล่ะ
พอมีอยู่ครับ โอ้โห
เออ
ใส่แหทีครับมัน
โอ้ยเจ้าจีนยกออกไปยากเลยเธอ
แต่ก็ใช้ทางเท้าทายมากบ่
เข้าลูกเข้า ฝนตกมาอีกแล้วครับ
โอ้ย โอ้ยปลา โอ้ย
โอ้
มันต้องเอากันละมั่งไปใจอีหลีละกี้
เออคือมันออก
ว่ามันออกแล้ว
ห่วยมันออก
ว่ามันออกแล้วครับแต่ว่ากับยังพอเหลืออยู่ครับ เต็มแหครับบาทเดียว
นี่โอ้ เออเดี๋ยวค่อยเอาไปเอา
บาทหนึ่งปลาดุกครับ ยังอยู่ครับว่าขั้นขาดว่ามันสิเสียยังอยู่ เปิดราคาแล้วครับบ่ครับตอนนี้ ราคาอยู่เท่าใด
ว่าอยากได้โลละ100แต่ว่าเป็นบ่ทันใหญ่แห้งเอา90
โลละ90 บาท ครับ จับขึ้นมาแล้วก็ น่าสิมีจัก10 โลนี่แหละครับ ตั้งราคาโลละ90 บาทครับรุ่นนี้ บางตัวก็ยังน้อยๆอยู่ครับแต่ว่ามัน ขั้นมันขาดครับเลย ต้องจับ ครับมื้อนี้นะครับบ่าวกี้นะครับ มีออเดอร์นะครับมีคนสั่งกบมา3 กิโลนะครับ เนี่ยกบเป็นกบเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่า ข้างในเป็นยังไง กบนี่เลี้ยงมาประมาณเกือบ2 เดือนแล้วครับ ใหญ่นะครับตัวใหญ่แล้วนะครับ ตัวใหญ่แห้งก็มีนะครับ มื้อนี้สั่ง3 โล ขอใส่ใหญ่ๆว่าซั่นนะครับเดี๋ยวจัดให้ ถอดรองเท้า บ่ได้ บ่ได้ ส่งจะจับยากแน่ ตัวใหญ่ เนี่ยใส่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะคัดเอาแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ย นี่ครับ ตัวเขาจับมาก่อนนี่ประมาณ 2 กิโลนะครับ เดี๋ยวยังไปสั่งอีกเทื่อนึง มื้อนี้ออเดอร์ 3 กิโล เดี๋ยวเราลองมาบ่อนี้เบิ่ง ตัวใหญ่ๆ เต้นมาแล้วครับ เต้นมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆ
ครับผม นอกจากฟาร์มของเฮาสิเป็นฟาร์มกบนะครับ มีกบ มีปลาดุกแล้วนะครับ ตอนนี้ทางฟาร์มเฮากำลังลองเฮ็ดธุรกิจตัวใหม่ครับ เฮ็ดเกี่ยวกับอันนี้ครับ เป็นเห็ด เห็ดปวก เห็ดโคนน้อยนะครับ กำลังลองเฮ็ดเบิ่งนี่ ตอนนี้กำลังเฮ็ดโรงเรือนนะครับเฮ็ดอันน้อยอันใหญ่ ตอนนี้ประมาณ3โรงครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ